สวัสดีครับ นี่คือ SIG MCX นะครับเพื่อนๆครับ ในรหัสรุ่น AFS 001 นะครับ S001 เป็นตัว SIG MCX สวยๆ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ราคา 8,900 นะครับ เป็นตัวที่หายากแล้วนะตัวนี้นะ ก็เป็นชุดหน้า 9 นิ้วครับ ตัวนี้เป็นบอดี้ 5.56 นะครับนี่ SIG SAUER นะฮะโลโก้มาเต็มนะ ด้ามก็ใช่เป๊ะๆพันท้ายก็เนียนนะครับ นี่มีโลโก้ SIG ด้วยนะสไลด์ท้ายได้ 4 ระดับนะครับ ท้ายสไลด์เข้าออกได้นะแม็กเป็นแม็ก556 ชุดรางหน้าเป็นชุดรางหน้า 9 นิ้วนะครับ น้ำหนักก็เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ3โลกว่าๆนะครับ ดันท้ายเข้าสุดนะเพื่อนๆนะ ความยาวของตัวปืนจะอยู่ที่ ขออนุญาตทางนี้ จะอยู่ที่นี่ฮะ73 เซนหรือประมาณ 29 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดเราพับท้ายนะ พับท้ายตรงนี้พับท้ายได้นะพับท้ายได้นะ กดตัวนี้นะ แล้วก็พับนะครับ เหลือแค่นี้ อันนี้ผมใส่แบตเตอรี่กล่องแบตไว้เรียบร้อยแล้วนะ พับท้ายแล้วเหลืออยู่นี่ฮะ22 เซนหรือประมาณ 57 เซนไอ้22 นิ้วหรือประมาณ 57 เซนนะครับ ปลอกลดแสงสวยๆนะครับ ตัวนี้นะหมุนออกได้เปลี่ยนเก็บเสียงได้นะ ส่วนหน้าส่วนหลังเป็นแบบพับได้นะครับ แล้วก็ตัวผมเนี่ยใส่ ตัว dummy นะครับ ใส่รางชิ้นหนึ่งใส่แบต dummy นะราง 400 แล้วกล่อง dummy เนี่ย400 550นะครับ500อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ เปิดออกประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปยิงทดสอบความแรงกันครับ มีแม็กมีลูกเรียบร้อยแล้วมา ของมีไม่เยอะแล้วนะครับ ราคาปืน 8,900 นะฮะชุดพร้อมเล่น บวกกล่องแบตบวกลูกปืน บวกค่าขนส่งเป็นเสร็จตกอยู่ 11,600 นะครับ ความแรง 371 นะครับ 371 นะ ดูออโต้นะครับ ก็เรท 16 บอล 370 นะครับ นี่คือความแรงของตัวปืนนะครับ เท่ๆ แบบนี้เลยนะ ปุ่มปรับโหมด2ของฝั่งนะครับ ปรับโหมดปลดแม็ก2ฝั่งนะ ปลดแม็กฝั่งนี้ หรือจะปลดแม็กฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ปลดได้2ฝั่ง ปลดโบ๊ะรุ่นนี้ก็มี2ฝั่งนะครับ กดตัวนี้แน่นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ คลิปสั้นๆสำหรับ SIG MCX ตัวนี้